พี่ยอมรับกับผมได้ไหมครับ ว่าพี่ก็รักผมเหมือนกันนะ ผมอยากได้ยินแค่นี้เลย
จะรัก หรือว่าจะไม่รัก ได้ยินไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร ยังไงเราก็เป็นอะไรกันไม่ได้อยู่ดี
พี่รักผมไหม
จะถามทำไม
พี่รักผมไหมล่ะ พี่รักผมไหมบอกผมหน่อยดิ รักผมไหมอย่างเงียบได้ไหม บอกผมพี่ อย่างเงียบดิอย่าปล่อยให้ผมเป็นแบบนี้ได้ไหมผมอยากรู้
อยากได้ยินมากนะเหรอ รัก แล้วก็รักมากด้วย แต่พี่ก็ทำอะไรไม่ได้ เธอก็ต้องมีชีวิตของเธอ พี่ก็ต้องกลับไปมีชีวิตของพี่ เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ เข้าใจไหม มันเจ็บใช่ไหม เธอเป็นคนถามพี่เองนะ พี่ก็รู้สึกเจ็บไม่แพ้กับเธอหรอก แต่พี่ต้องตัดให้ได้ เรากลับมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมได้ไหม
ก่อนเราจะกลับไปเป็นพี่น้อง ผมขอจูบพี่เป็นครั้งสุดท้าย ได้ไหมครับ
Always living on the run and setting fires. Darling, aren't you tired?